Love Me Love Yourself รักฉันก็ต้องรักตัวเองด้วย พอดแคสต์ที่จะทำให้คุณมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง เข้าใจและรักตัวเองมากขึ้น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Love Me Love Yourself ค่ะ วันนี้ก็ยังอยู่กับคุณมะเฟืองนะคะวันนี้
อย่าเพิ่งเบื่อหน้ากันนะคะ
ใช่อะแนะนำตัวอีกรอบรอบที่สาม
<laughs> มาเฟืองนะคะ เรื่องรินอักษรานุเคราะห์นะคะ เฟืองเป็น relationship therapist แล้วก็เป็นเจ้าของเพจสุขภาพจิตชื่อว่า Beautiful Madness by มาเฟือง แล้วก็ co-host รายการ Life Crisis ของ The Matter ค่ะ แนะนำไปก็ลืม
อืม ซึ่ง
<laughs>
therapist ก็หมายความว่าเรารับปรึกษาปัญหาจิตใจ่ต่างๆ
ใช เป็นภาษาไทยเขาเรียกนักจิตบำบัด แต่ไม่ชอบพูดภาษาไทยดูน่ากลัวแต่ว่าเออใช่ก็คือรับปรึกษาปัญหาต่างคือเฟืองอะในเรื่องความสัมพันธ์
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ว่าเรื่องเรื่องไหนก็ก็ได้หมดเลย
เช่นแบบเรื่องที่เกี่ยวกับตัวเรา เรารู้สึกไม่สบายใจจากเรื่องงาน
อืมอืม
เราก็สามารถมาปรึกษาได้
ใช่อยากค้นหาตัวเองรู้สึก lost หรืออะไรเงี้ยก็ได้ คือไม่จำเป็นจะต้องแบบต้องมีแฟนแล้วต้องเลิกกับแฟนใช่ไหมถึงจะมาหาได้ไม่จำเป็น
อืม ติดต่อช่องทางไหนยังไงบ้างคะ
ก็ ดี เอ็ม หรือว่า inbox มาในเพจเอ่อ Beautiful Madness by มาเฟืองได้เลย หรือว่า Instagram ของเฟืองนะคะ at มาเฟืองริน ก็เฟืองจะทำเฟืองจะทำคลิป one minute with mental health ด้วยเป็นเหมือนแบบคลิปสุขภาพจิตสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยให้ให้เข้าถึงได้ง่าย
อืม อืม ก็คือสามารถทักไปแล้วก็นัด session ออนไลน์อะไรต่างๆ
ๆใช่
ได้เลย
ได้เลย
อืม เรียกได้ว่า เออ ฝากไปบอกด้วยนะคะว่าดูมาจากช่องวลินกิจคุณเพื่อนจะได้รู้ว่า เอ้ย ที่เรารู้จักกันได้ รู้จักกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็แอบอยากรู้เหมือนกันว่ามีเพื่อนๆไปปรึกษาคุณมะเฟืองบ้างหรือเปล่า
รู้ได้จากไหนอืม
เพราะว่าเราอ่ะไม่ได้รับปรึกษานะคะทุกคน ขออนุญาตบอกอีกครั้งหนึ่งว่า
<chuckles>
เออ เราอ่ะเป็นเพียงผู้มาแชร์ประสบการณ์ แล้วก็เป็นคนที่สนใจในด้านนี้ ซึ่งเราก็จะพยายามเชิญผู้เชี่ยวชาญ หรือว่าคนที่เขามีความรู้ในด้านต่างๆอ่ะมาพูดแหละ
อือฮึ
แต่ว่าบางประเด็นเราก็จะเป็นการแชร์ละกันเพื่อให้เพื่อนๆเริ่ม aware ในความสัมพันธ์มากขึ้น เพราะเราอ่ะก็เชื่อว่าความรักดีๆอ่ะมันจะทำให้เราอ่ะรักตัวเองมากขึ้น
อืม
ไม่ใช่ว่าเรารักเขาอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ อย่าลืมนะคะ ก็บางทีที่เราไม่ค่อยตอบอ่ะเพราะเราไม่ค่อยอยากให้คำปรึกษา เพราะว่าเราไม่ได้รู้บริบทของทุกคนทั้งหมด
ไม่ใช่เพราะเราหยิ่ง
ใช่ แล้วก็มันไม่ใช่งานของเราไง
<chuckles>
มัน มัน เรา เราอยากให้คนที่ทำด้านเนี้ยเขาเป็นคนดูแลคุณจะดีกว่า
อืม
เพราะ
ซึ่งซึ่งเอาจริงๆอะเวลาคนที่ถามคำถามอะไรเฟืองมาอย่างถามในเพจหรือถามอะไรอย่างเงี้ยบางทีเรายังรู้สึกอืมไม่กล้าที่จะตอบละเอียดเพราะว่าเหมือนเหมือนบางทีเราเห็นแค่ไม่กี่คำอะเราจะเราไม่สามารถจะวินิจฉัยหรืออะไรได้ถึงแม้ใน therapy เองอะมันไม่ใช่การวินิจฉัยนะมันคือการช่วยให้คุณ reflect และในที่สุดมันคือหน้าที่ของคุณที่คุณจะตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยด้วย
อืม อืม ใช่ ใช่เพราะว่า เพราะว่าเรา เราก็ทำได้เพียงบอกว่า เอ้ย ถ้าเป็นเรา สมมุติอะ ในมุมทูเวลาบางทีคนมา
อืม
คิว แอนด์ เอ กันใช่ไหม เราก็จะบอกได้แค่ว่า เออ ถ้าเป็นเราอะ สถานการณ์ที่เราฟังอะ เราจะตัดสินใจประมาณนี้นะ
อืม
แต่คุณอะต้องเป็นคนไปตัดสินใจเอง
อืม
หรือจริงๆทูก็จะไม่พูดเลยว่าเราจะตัดสินใจยังไง เราก็แค่บอกว่า เออ เอาความรู้สึกของตัวเองเป็นที่ตั้งนะ
ใช่แล้วอันเนี้ยสำคัญมากนะทุกคนไม่ว่าคุณจะฟังมาจาก therapist ฟังจาก life coach ฟังจากแบบโอปราห์วินฟรีหรือใครที่แบบโอ้โหดูดังดูยิ่งใหญ่ดูรู้เยอะอะไรอย่างเงี้ยคุณคำตอบของเขาก็ไม่สามารถ apply กับคุณได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ดี
ใช
ดังนั้น่ถ้าคุณรู้สึกว่าฟังเขาแล้วคุณรู้สึกไม่ซื้อสามารถนะคือคือมันไม่ใช่เขามี power ว่าต้องทำตามอะไรเงี้ยไม่ใช่ไม่ว่าใครก็ตามในโลกนี้
ใช่ อืม ก็เรียกได้ว่าเป็นการตกลงเคลียร์ใจกันอีกหนึ่งครั้งก่อน
<chuckles>
ส่วนเรื่องวันนี้ที่จะทูจะมาชวนคุณมาเฟื่องคุยอ่ะคือจะเป็นเรื่อง Love Bombing เพราะว่า
อืม
มันมันเหมือนก็เป็นกระแสฮิตๆมาพร้อมๆกับ Gaslight เนาะก็เลยอยากจะชวนคุณมาเฟื่องคุยว่าไอ้ Love Bombing อ่ะมันคืออะไรมัน
อืม
มันเหมือนหรือมันต่างจากการคลั่งรักธรรมดาไหมที่เวลาเรา in love อะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามันมี sign อะไรไหมที่จะทำให้เรารู้สึกว่าโอ๊ยมันมันไม่ปลอดภัยเลยแบบในในในความสัมพันธ์นี้อืม
อืม อืม เออมันมีความคล้ายกันอยู่เนอะคือ love bombing อะแปลตรงตัวเลย love ก็คือความรัก bombing ก็คือระเบิดอะคือเหมือนแบบคนโยนระเบิดมาให้คุณแต่มันกลายเป็นความรักอะแต่มันจะเป็นความรักที่แบบ
อืม เป็นระเบิดความรัก
เออเป็นระเบิดความรักแบบร้อนร้อนรุ่มแบบโหรู้สึกแบบเท้าไม่ติดดินเลยรู้สึกลอยอยู่บนฟ้าตลอดเวลาเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าคลั่งรักกับบางทีนะมันจะเป็นอะไรที่แบบเราจะรู้สึกเบาสบายผ่อนคลายสบายใจมากกว่า
อืม
love bombing อะสิ่งที่น่ากลัว ของมันก็คือส่วนใหญ่อะคนที่ love bomb เราอะเราเป็นผู้ถูกกระทำใช่ไหมผู้กระทำคนที่
อืม
love bomb เราอะเขาเขาอาจจะไม่ได้อยากจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งหรือไม่ได้อยากจะอยู่ในความสัมพันธ์เพราะอยากดูแลกันและกันหรือเห็นความสัมพันธ์ว่ามันคือเรื่องของคนสองคนบางทีอะคนที่
อืม
love bomb อะเขาก็ค่อนข้างเห็นแก่ตัว
มองมองเฉพาะด้านเดียวของเขาเนาะ
เออ มองเฉพาะแค่ว่าฉันจะมีความสุขยังไงได้บ้างซึ่งความสุขของเขาก็คือการมีใครคนหนึ่งที่คลั่งเขาตลอดเวลาดังนั้นถ้าจะให้ใครมาคลั่งเราเราก็ต้องทำให้เขาคลั่งก่อน
อืม อืม
แท็กติกของการ love bombing ก็คือบอกรักเร็วมากทำอะไรทุกอย่างเร็วมากเฮ้ยเธอดีที่สุดเลยหลงติดหึงเออไปเฝ้าอะไรต่างๆให้คนเนี้ย
ให้ของขวัญเยอะๆ
ให้ ใช่เราเราเราคนที่ love bomb ก็จะพอรู้สึกแล้วว่าเออคนเนี้ยติดกับฉันแล้วเขาก็จะสามารถหนีไปหายไป ghost ก็ได้อยู่ดีๆก็ไม่คุยหรือว่าทำอะไรแย่ๆใส่เพราะคนนี้เหมือนติดติดกับแล้วว่าเออฉันเคยรักขนาดนี้ฉันเคยคลั่งเธอขนาดนี้อะไรเงี้ยแล้วบางทีอ่ะสิ่งที่สังเกตได้เลยนะว่าคนไหนคือคลั่งรักอย่างจริงใจคนไหนคือ love bomb ก็คือคนที่
อืม อืม อืม
love bomb อ่ะบางทีที่เขาหายไปหรือเขาทำอะไรพลาดอะไรเงี้ย เขาก็จะบางทีเขากลับมาในชีวิตเราโดยที่ไม่ได้แสดงความรู้สึกผิดไม่ได้มี closure ไม่ได้อยากจะคุยว่าเออที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นก็คืออยากจะกลับมาก็กลับโดยไม่ต้องมีคำอธิบายใดๆอยากจะทิ้งก็ทิ้งอยากจะทำอะไรก็ได้เพราะยื่นเหยื่อแบบคิดว่าเราติดกับดัก
อืม ติดกับดัก
แล้วด้วยความรักที่เคยให้ไปในตอนนั้นเออดังนั้นนะอันนี้ก็กลับมาที่เช็คอินกับความรู้สึกตัวเองเพราะว่าคนคลั่งรักที่จริงใจมีจริงนะก็คือคนที่แบบชอบความรักอะอยากจะรักรักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะเป็นความรักที่เขาก็ยินดีที่จะรับรู้ความรู้สึกและอารมณ์ของเราอะไรที่เราชอบอะไรที่เราไม่ชอบ
อืม อืม เฮลทีกว่า
ที่มัน healthy คือเป็นความรักที่อุ้มชูเกื้อหนุนศีลเสมอกันไปเรื่อยๆแต่ว่าบางที
อืม
love bomb อะบางทีใครที่ใครที่ love bomb เราอะแล้วเดี๋ยวเขาหายไปเดี๋ยวเขาก็ว่าเราเดี๋ยวเขาก็ดีกับเราพอเขาดีกับเราเขาดีมากดีมากเหมือนกับชดเชยสิ่งที่เคยทำแย่ๆไปอะไรเงี้ย
อืม
มันจะทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้ายอะถ้าก้าวเท้าผิดคือโดนกับดักระเบิดนี้เลยนะ
อืม
คือมันต้องก้าวเท้าไปให้ถูกเสมอ
อืม
เพราะว่ากลัวว่าเขาจะไม่รักเราจะไม่หลงเราแบบนี้ถ้าเราทำอะไรพลาด
แล้วอย่างงี้มันมีความต่างจาก gaslight ที่เราทำไปเมื่อ episode ก่อนหน้าเปล่าคะ?
คือจริงๆ gaslight มันเป็นหนึ่งใน tactic ของ love ของคนที่ love bomb
อ่า มันมี มันมีความแบบ subset อะไรบางอย่างกันอยู่ ซึ่งคุณมะเฟืองช่วยแบบแยกความต่างให้ทูได้ไหมว่า
อืม
อ่ะ Love Bomb เป็นภาพใหญ่เนาะ
Love bomb อ่ะคือการที่เอาความคลั่งรักที่อีกคนเนี่ยสร้างขึ้นมาเป็นตัวประกัน
เออ มันมีคำว่าตัวประกันอยู่
เออ มันใช่มันมีตัวประกันเช่น สมมุติว่าคนนี้ love bomb อีกคนนึงอะไรเงี้ยใช่ไหมเราก็จะแบบนี่ไงฉันรักเธอคือเอาเป็นตัวประกันน่ะถ้าถ้าคนนี้จะไปก็เป็นแบบใครจะรักเธอเท่าไม่มีละโยนความรักเข้าไปโยนความรักเข้าไปให้อีกคนนึงรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้แหละคือรักแท้คือรักที่สุดไม่มีใครรักเท่านี้ไม่มีฉันไม่มีทางจะอยู่ในความสัมพันธ์ไหนที่ฉันมีทรีทเมนต์เป็นเจ้าหญิงได้ขนาดนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยคือสิ่งที่สำคัญมากเฟื่องอยากให้ทุกคนรู้ไว้เลยก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์ไหนแล้วคุณรู้สึกว่าอันนี้มันแบบ
อืม อืม อืม
too good to be true อ่ะมันแบบมันเกินจริงมากเลยมันเหมือนฝันมากเลยให้คุณรู้ไว้เลยว่าอันนี้
อืม
too good to be true คือความสัมพันธ์
มัน มันเวอร์เกิน
เออความสัมพันธ์ที่มันแท้จริงอ่ะคือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าเท้าคุณเหยียบดินอ่ะคุณลงมาอยู่ในพื้นโลกมนุษย์ใบนี้
อืม
แล้วคุณก็มองความสัมพันธ์ด้วยสติแล้วก็ใช้ชีวิตในความสัมพันธ์นั้นไปเรื่อยๆร่วมทุกข์และร่วมสุขอ่ะ
อืม
คือเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีความทุกข์หรือว่ามีความเห็นไม่ตรงกันมีคอนฟ lict อะไรต่างๆแล้วเราจับมือกันอยู่ความรู้สึกคือการจับมือกันอยู่เป็นทีมเดียวกันเขาไม่ปล่อยมือเราเราไม่ปล่อยมือเขาเอออันเนี้ยมันคือความสัมพันธ์ที่ดีของจริงแต่บางทีอ่ะการ
ค่ะ ใช่
love bomb อ่ะอีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่ได้อยากจะจับมือเราเขาแค่อยากจะ make sure ว่าเราจะอยู่เพื่อเขาตลอดเวลาแต่เขาไม่ได้อยากจะร่วมทีมเขาไม่อยากจะอยู่เพื่อเราในตอนที่เราเศร้ามันเสียเวลาเขาเออถ้าถ้าเรารู้สึกว่าตัวตนของเราคุณค่าของเรามีความหมายแค่เวลาที่เราแฮปปี้เวลาที่เราสวยเวลาที่เราล่าเริงแล้วพอเรามีอารมณ์อื่นที่ไม่ใช่อารมณ์ด้านบวกเขาก็ไม่สนใจไม่มีเยื่อใยกับเราเลยอันนี้ก็คุณก็อาจจะมาเริ่มคิดแล้วว่าเอ้ยไม่เป็นความสัมพันธ์ที่เราต้องการจริงๆหรือเปล่านะเราจะรู้สึกปลอดภัยจริงๆหรือเปล่านะ
อืม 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 ส่วน gaslight อะ มันคือหลอกลวงปั่นประสาทมากกว่า
เออมันคือการปั่นประสาท
มากกว่า Love Bombing เนาะอยากให้ทุกคน่แยก
ใช
เพราะว่ามันจะมีความแบบว่า เออ gaslight มันเป็นส่วนหนึ่งของ Love Bombing อย่างที่คุณมาเฟืองบอก
อืม
คือแบบว่ามันเป็นภาพใหญ่กว่า
อืม อืม
แต่ gaslight มันคือการแบบ อ่ะ ยั่วยุด้วยไหม
คือ love bomb อ่ะมันมันมีกลิ่นอายของความรักความรักอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่ะ มันยังเป็นสีชมพูแต่ว่า gaslight มันจะมีความแบบ
อืมอืม
อ่ะ มีสีดำเข้ามาปนๆบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อืม
ก็ แต่ก็อย่างที่บอกไปเมื่อ อี พี ที่แล้ว คือเราไม่จำเป็นต้องไปหาคำนิยามให้มันชัดเจนแต่วันนี้ที่เราอะเลือกที่จะมาพูดคือเราอะอยากจะบอกเฉยๆว่า
อืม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 
เอ้ยมันมีประเภทอยู่นะ มัน มันมีคำเรียกของมัน
อืม
ซึ่งก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยแหละ เริ่ม notice ดูว่า เฮ้ย อันเนี้ยมันหรือเปล่า แล้วเรายังแฮปปี้อยู่หรือเปล่า
อืม
หรือว่ามันเป็นยังไง เรา love bombing คุณมาเฟืองคิดว่ามันจะสามารถมีจุดตรงกลางได้ไหมคะ <laughs> แบบว่าความคลั่งรักที่ ที่ก็ดีนะ หรือว่าเฮ้ยเขาดูมีความพยายามเป็น love bombing แต่เราอยากดึงเขากลับลงมา คุณมะเฟืองคิดว่ามันเป็นสิ่งที่สามารถพัฒนาได้ไหม
เฟืองรู้สึกว่าเอ่อการ love bomb มันคือเขาแค่ต้องการ the idea ของการที่เรารักเขา แต่ว่าการคลั่งรักอะมันคือเขารักเราที่เราเป็นเราและก็อยากจะสร้างความสัมพันธ์กับเราและเขาเป็นทีมเดียวกันไป
อืม อืม
มันคนละอารมณ์กันเลยนะ คือ love bomb อะเออ
อ๋อมันต้องแยกเลยซึ่งมันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนคนคนนี้ที่
ใช่ใช่
love bomb ให้กลายเป็น
อืม
love แบบดีๆได้นะ
เพราะว่าถ้าคุณต้องการความสัมพันธ์ที่แปลว่าร่วมทีมกันอ่ะเป็นครอบครัวเป็นคู่รักอะไรอย่างเงี้ยมันต้องใช้สองคนแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ไหนแล้วยิ่งเหงา
ใช่ไหม ค่ะ
แล้วแล้วถึงคุณจะรับรู้ถึงทรีทเมนต์อะไรดีๆดอกไม้ช่อใหญ่การไปกินข้าวพาไปร้านอาหารดีๆแต่คุณ
อืม กระเป๋าแพงๆ
ใช่แต่ว่ามันรู้สึก disconnect ข้างในอ่ะมันรู้สึกว่าแบบมันไม่ได้ตัวตนของเขาจริงๆหรือเขาไม่ได้สัมผัสถึงตัวตนของเราจริงๆอันนี้ก็ค่อยคิดแล้วว่ามันคุ้มที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ไหมนะ
อืม อืม
ซึ่งใดๆอะถ้าสมมติว่าคุณรู้สึกว่าก็ฉันแค่อยากได้กระเป๋าแพงๆก็ได้นะคือไม่ได้มาจัดเออใช่ไม่เป็นไร
อ่าใช่ ใช่ ซึ่งซึ่ง
<laughs> เออ
ซึ่งเราอ่ะก็ respect เพราะว่าความสัมพันธ์มันมีหลายรูปแบบเนาะ
อืม ใช่
คือความสัมพันธ์แบบนั้นน่ะ ก็เขาเรียกว่าไม่ได้ผิดละกัน คือมันมี
อืม
มันมีหลายรูปแบบ แต่วันเนี้ยที่เราคุยกันอ่ะ
อืม
คือบริบทของ healthy relationship
ใช่
ที่คนสองคนอยากจะสร้างครอบครัว หรือว่าอยากจะมีความรักที่ดีให้แก่กันโดยที่ไม่ได้ฟิกเพศเหมือนกันนะคะทุกคนหมายถึงว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแบบว่าชายหญิงเท่านั้น
อือฮึ อืม ใช
เอ่อ แต่เป็นคู่รักหรือว่าเพศต่างๆ
่
แอล จี บี ที อะได้หมดเลย
แล้วประเด็นที่อยากคุยวันเนี้ยเพราะว่าคือเราอยากจะมาแชร์ว่าเออบางคนเขาคลั่งรักจริงๆอ่ะเขาก็มีความสุขเขาชอบ in love อย่างเฟิงเฟิงชอบอารมณ์ตัวเอง
อืม
in love อ่ะเออจริงๆก็มีอะไรอย่างเงี้ยเออฉันไม่ได้
อืม โถ
love bomb โอ้
แบบว่า เอ้ย คุณ อะไรอย่างงี้ว่าไปเธอช่างตัวเล็ก
เออเอองงงิงอะไรอย่างเงี้ยเออมันมีจริงๆอืม
ตัวเล็กของเขา อ่ะสมมติ
เออ
เรา เราลอง
ใช่
ลองยกตัวอย่าง
เพราะว่า ใช่เพราะประเด็นน่ะคือเฟืองรู้สึกว่าโลกเรามันมี concept อะไรเยอะแยะมากมายแล้วบางทีอ่ะเราจับแค่นิดนึงของ
อืม
concept นั้นแล้วเราก็เหมารวมอ่ะซึ่งบางทีมันไม่ใช่จริงๆอ่ะเออ
อืม
point หรือประเด็นในการในการทำ episode นี้ก็คือและ episode ต่างๆคือเราอยากให้ค่อยๆมาใจเย็นกับตัวเองว่าเอ้ยไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องรู้สึกว่าแบบทุกอย่างอันตรายไปหมดเลยซะทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม ค่อยๆ ค่อยๆรู้สึก ค่อยๆ notice แล้วก็แบบค่อยๆปรับตัวไปให้มันค่อยๆดีขึ้นเนาะ
อืม อืมประเด็นที่อยากเสริมก็คืออันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่เฟิงเชื่อมาเสมอเนาะว่า
อืม อืม
Respect is deeper than love หมายถึงว่าเออความความเคารพกันอ่ะบางทีบางทีมันอาจจะมีช่วงเวลาที่เฮ้ยวันนี้โกรธเธอหรือว่าวันนี้ไม่สัมผัสถึงความรู้สึกรักอะไรแต่ว่าถ้าเรายึดความเคารพอะ
อืม
respect ไว้อะเฟิงรู้สึกว่าอันเนี้ยมันค่อนข้าง healthy เช่นบางทีสมมุติว่าคุณหึงคุณหึงมากคุณหึงมากแล้วคุณตามรังควานแล้วก็แสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของจนอีกคนนึงรู้สึกอึดอัดแล้วก็ไม่พร้อมที่จะฟังความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งเลยอะไรเงี้ยจนอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกแบบถูกลุกลานแต่คุณจะมาใช้คำว่าก็ฉันรักเธออะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบเออต้องต้องเช็คกับตัวเองด้วยนะว่ามันเรารักเขาจริงๆหรอหรือว่าเราแค่เราแค่ไม่อยากรู้สึกกลัวหรือเราแค่อยากเอออยากแบบทำให้อีโก้ตัวเองมันพึงพอใจหรืออะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้เป็นอีก
อืม ค่ะ อืม อืม อยากจะไปครอบครอง อุ๊ยทูชอบคำนี้มากเลยอะแบบตอนคุณมะเฟืองพูดคือขนลุก
อืม
คือแบบว่า respect is deeper than love อะ
อืม
คือรู้สึกว่าในความสัมพันธ์ของเราอะ เรา เรารู้สึกแบบนั้นจริงๆ แล้วเราอะพยายามใช้สิ่งเนี้ย
อืม
แอพพลายไปกับทุกอย่างเลยนะ ทั้งการทำงานในการเคารพโลซึ่งกันและกันซึ่งทูว่าคนเดี๋ยวนี้พออยู่ในโลกโซเชียลอะ
อืม
เราลืมเคารพกันและกันคือทูว่าอยากให้อย่าเอาตัวเองในโซเชียลมีเดียที่บางทีเราอยากจะคอมเมนต์อะไรใดๆก็ได้อะคือมาใช้กับความสัมพันธ์
อืมอืม อืม
คือต้องบอกว่าเราต้องพอมนุษย์มันเป็นคนที่เขาเรียกว่ามนุษย์เป็นสัตว์พิเศษไง เรามีสมองการรู้คิดอะไรต่างๆอะ เราต้องรู้จักยับยั้งตัวเองได้
อืม
แล้วก็รู้จักหยุดตัวเองได้ อันนี้ทูเชื่อว่าคนเราอ่ะควรที่จะเป็นคนที่มีสติว่า เอ้ย เรารู้นะว่าสิ่งเนี้ยที่เขาทำอ่ะมันผิด เราอาจจะอยากตะโกนใส่เขา แต่เราไม่จำเป็นต้องทำก็ได้นี่ เราเลือกที่จะไม่ทำ
อืม
เราเลือกที่จะพูดดีๆก็ได้นี่
อืม
ซึ่งมันก็คือความเคารพซึ่งกันและกันว่าไม่มีใครสมควรโดนตะโกนใส่อ่ะไม่มีใครสมควรที่จะได้รับการกระทำแบบนั้นจากเรา
อืม
หรือว่าเอ่อในโลกโซเชียลเองก็ดี
อืม
ไม่มีใครสมควรที่จะได้รับคอมเมนต์ที่มันค่อนข้างรุนแรง
ที่มันทำให้ตัวเองรู้สึกน้อยกว่าการเป็นมนุษย์อะเมื่อ่กี้ที่บอกเนาะอืม
มากๆใช ใช่ซึ่งถั่วก็เลยคิดว่า เออเนี่ย ใน ในโลกตอนเนี้ยที่มันมีตุ่มคอมเมนต์เยอะแยะเต็มไปหมดเลยทุกๆแพลตฟอร์ม
อืม และอย่าใช้คำว่าแบบก็นี่มันความจริงใจ
เออ ความเห็นส่วนตัว
แบบเออมันไม่ใช่เนาะคือคือเราจริงใจแบบ nice ได้
ใช่ เรา เรามีวิธีได้
อืม
คือ objective อะมันมีแหละ เราอาจจะอยากเตือนเขา หรือเราอาจจะอยากบอกเขา
อืม
แต่ถือว่าเราเลือกใช้วิธีการที่มันดีขึ้นได้ ซึ่งถ้าเกิดเราทุกคนค่อยๆตระหนักสิ่งเนี้ย ถือว่ามันก็สังคมมันก็จะดีขึ้นมากๆเลย ไม่ใช่แค่เรื่องของความรักเนาะ
อืม
ดีขึ้นในทุกๆอย่างเลย แบบว่าการอยู่ร่วมกัน
อืม
เพื่อนร่วมงาน สังคมที่มันเป็นภาพใหญ่กว่านั้นอืม
อืม อืม
จริง ชอบคำเนี้ย
ยังไงแบบมนุษย์คือสัตว์สังคมอะแล้วการที่ทำดีต่อคนอื่นคนอื่นทำดีต่อเรามันคือทำให้เราดีขึ้น as a whole อะถูกปะเออ
ใช่ จริง อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่าค่ะ คุณมะเฟืองว่า Love Bombing สัญญาณ อ่ะ คุณมะเฟืองแบบสรุปสั้นๆ
อืม
สัญญาณที่เราจะ notice ได้
คือ คือการคลั่งรักแบบที่เราไม่ได้สัมผัสถึงความลึกซึ้ง เออ อย่างนี้ดีกว่า
อ่ะ
หมายถึงว่าโยนอะไรที่มันเป็นเปลือกนอกของสิ่งที่มันดูเหมือนจะเป็นความรัก เช่นแบบ เออ
ของขวัญ
เอาลิมูซีนมารับ <laughs> พาไป private jet หรือว่าทำ ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งคนคลั่งรักก็ทำแบบนี้ได้นะ แต่เมื่อเราต้องการอะไรที่มันลึกซึ้งขึ้น
อืม
เราไม่สามารถสัมผัสได้จากเขา เช่นสมมติว่าเราอยากเล่าเรื่องครอบครัวของเราที่มีปัญหา
อืม
เพราะว่าเราก็อยากแชร์ความเปราะบางของเรา
อืม
เขาไม่ได้อยากฟัง
อืม
เป็นต้น หรือว่าสมมติว่าเรามีปัญหาอะไร เขาไม่ได้อยากจะพร้อมช่วยเหลือ เขาไม่อยากจะอยู่ในอยู่กับเราเวลาที่เราเศร้า
อืม
เวลาที่เราผิดหวัง แต่เขาแค่จะต้องการจะสู่ความรักจากเราอย่างเดียวการที่เราหลงเขาอย่างเดียว
อืม
เพ้อถึงเขาอย่างเดียว แล้วเขา เขาเหมือนเขากินสิ่งนี้เพื่อให้เขาอิ่มอะ
เออ
เออ
ก็เรียกได้ว่าต้องมีสติในการที่จะดูตรงนี้แหละ เพราะว่าบางทีคนคลั่งรักก็อย่างที่คุณมะเฟืองบอก
อืมอืม
เขาก็อาจจะเอาลิมูซีนมารับเราก็ได้
เขารัก จริงๆ ใช
แต่ว่าในด้านจิตใจเขาก็ดูแลเรา
่
เขาไม่ได้ทอดทิ้ง
อืม เขาอยากจะเข้าใจเราในทุกสิ่งที่เป็นเรา ไม่ใช่แค่อยากจะต้องการจากเราในสิ่งที่มันจะทำให้เขาภูมิใจพอใจอะไรเงี้ย
อืม
อืม
อืม แล้วถ้าเกิดเราเริ่ม notice แล้วว่า เฮ้ย มันมีสิ่งนี้อะที่เรียกว่า Love Bombing คุณมะเฟืองก็คิดว่าพวกเราอะสามารถเลือกได้ที่จะเดินออกมาใช่ไหม
อืม อืม ใช่เลยในที่จะเดินออกมาและมันอาจจะยากเพราะว่าคนที่ love bomb อะเขาก็จะมีพลัง <laughs> ที่จะทำให้เราอยู่อะไม่ว่าจะเป็นคำพูดอะไรแล้วมันง่ายที่เราจะกลับไปเพราะว่าเราชินและเราและเราชอบกับสิ่งนี้ก็ค่อยๆถามตัวเองว่าเราอยากได้ความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งกว่านี้ใช่ไหมไม่ใช่เราอยากได้ด้วยมันคือเรา deserve อะเราคู่ควรกับความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งกว่านี้ไหมนะถ้าคุณตอบได้ว่าใช่ก็ค่อยๆหาวิธีที่จะเดินออกมา
อืม อืม อืม
อืม
ซึ่งแต่ถ้าเกิดคุณแบบว่า เอ้ย ก็ยังแบบโอเคอยู่
ยัง enjoy อยู่
จอยๆ เล่นสนุก
อืม
หรือว่าคุณก็จอยเหมือนกันในการจะ love bomb กลับไปกลับมา
อืม
อันนี้ก็ไม่ได้ผิด หมายถึงว่าเลือกที่เหมาะกับตัวเองเหมาะกับเวลา
อืม
เหมาะสมกับความรู้สึกของเรา เหมาะสมกับความต้องการของเรา
อืม ไม่กระทบชีวิตประจำวันไม่กระทบค่นอื่นอืม
ใช ซึ่งก็เนี่ยแหละอย่างที่คุณมะเฟืองบอกว่าเราพร้อมที่จะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งหรือยัง เราอยากมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและจริงจังหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดเราเฉยๆชิลๆตอนนี้ยังแบบว่าอยากจอยๆอยู่อ่ะ
อือฮึ
ก็ ก็ได้ ก็ไม่ ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ
อืม
เพราะฉะนั้นโดยรวมๆแล้วอ่ะ คือมีสติและรู้ความต้องการของตัวเอง แล้วเราก็จะสามารถตัดสินใจหรือว่าใช้ชีวิตให้มันเหมาะสมกับช่วงเวลาต่างๆได้ ได้อย่างดีเองเนาะ
อือฮึ
อืม มีอะไรจะฝากไหมคะทิ้งท้าย
เออก็อยากจะฝากว่าสำหรับส่วนตัวละกันเนอะคือเฟิงรู้สึกว่าความรักที่มันสวยงามคือมันเป็นความรักที่ลึกซึ้งและต่างคนต่าง vulnerable ได้หรือว่าต่างคนต่างใช้เปิดใจให้เข้าถึงความรู้สึกของกันและกันได้โดยที่
เปราะบางอ่อนแอบ้าง
ใช่เปราะบางอ่อนแอโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องรู้สึกถึงความจำเป็นในการปิดบังตัวเองด้วยหน้ากากอะไรบางอย่างที่จะทำให้เขารู้สึกชอบในเราอ่ะโดยที่มันมันไม่ใช่เราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเออฟังรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งอ่ะเราจะเข้าใจกันและกันได้ทั้งในด้านสวยงามและด้านที่เราไม่ค่อยชอบ
อืม ไม่ค่อยชอบตัวเอง
อืม
เราก็สามารถเล่าให้เขาฟังได้
อืม แล้วเขาทำให้เรารู้สึกปลอดภัยที่เราสามารถแชร์ให้ฟังได้อะไรเงี้ยเออ
อืม ชอบค่ะ ขนลุก
<chuckles>
<laughs> ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีคำถามหรือว่าอยากจะสอบถามใดๆเข้ามาก็คือทิ้งคอมเมนต์ไว้ก็ได้
ใช
แต่ว่า
่
ต้องบอกว่าอย่าคอมเมนต์เรื่องที่มัน intimate มากหรือว่าส่วนตัวมากๆ เพราะว่าเราก็อยากให้คุณอ่ะเก็บความส่วนตัวนั้นไว้ด้วยเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดอยากปรึกษามากไปกว่านั้นนะ ทูแนะนำว่าให้ติดต่อคุณมะเฟือง หรือว่าติดต่อนักจิตบำบัดท่านอื่นๆได้เลย
อือฮึ
ก็คือ reach out หาความช่วยเหลืออื่นๆนะคะซึ่งก็
อือฮึ
สามารถติดต่อคุณมะเฟืองได้ที่เพจอ่า
Beautiful Madness by มะเฟืองนะคะ หรือว่า Instagram มะเฟืองริน ที่อยู่ด้านล่างนี้
<laughs> ใน description
<laughs> ด้านล่าง โอเค
ใช่ก็อย่าลืมติดต่อมาใช้บริการคุณมะเฟืองได้นะคะ
ค่ะ
ใครไปใช้มาแล้วก็แวะมาบอกกันบ้างว่าดีไหมเนาะ หรือว่าบอกก็ได้ว่าเออมาจากช่องวรินกิจ
<chuckles> ติดดาว
ใช
อื่ม
เราจะได้รู้ว่า เอ้ย เออ มีคนไปใช้บริการจริง
<chuckles>
เราก็อยากรู้เหมือนกัน อ่า วันนี้เราสองคนก็ลาไปก่อนนะคะ
โอเค
แล้วเจอกันใหม่ episode หน้าค่ะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย